สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับผม ton89Y2K Channel นะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการปรับตั้งค่านะครับเกม PUBG ให้ได้ FPS มากที่สุดสำหรับคอมใครที่ไม่แรงนะครับ อันนี้คือเน้นเลยนะครับ เน้นไปทางคอมที่ ไม่แรง นะครับ ส่วนตัวผมเองผมใช้นะครับสเปคเครื่องนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะ Windows 11 นะครับ แล้วก็ CPU จะเป็น Intel i5 12400F นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับ แล้วก็ Hard Disk จะเป็น M2 M.2 ที่เป็น OS นะครับที่ติดตั้งเกมลงไป แล้วก็การ์ดจอจะเป็น RTX 3060 Ti และ จอมอนิเตอร์ MSI G27 CQ 4E2 นะครับ ตัวนี้เป็นจอ 2K นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ สอนวิธีการตั้งค่าและเพื่อนๆจะได้เห็น frame rate ที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างในส่วนของ ถ้าหาก frame rate ต่ำเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิด frame rate สูงขึ้น เป็นยังไง แล้วมันต้องแลกกับอะไรบ้าง ที่จะตั้งค่า FPS ได้ สูงขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ต้องไปดูกัน แต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยคือจอคอมพิวเตอร์คุณอะจอมอนิเตอร์เนี่ย สมมติคุณอยากได้ให้เกมมันลื่นนะครับที่ 120 เฮิร์ตซ์ขึ้นไป จอมอนิเตอร์คุณอะต้องมากกว่า 120 เฮิร์ตซ์นะครับ คือไม่ใช่ว่า ปรับ FPS สมมติได้ 200 ก็จริงอะแต่จอมอนิเตอร์คุณ 60 เฮิร์ตซ์เงี้ยไม่ช่วยนะครับ ต่อให้คุณเปิดมอนิเตอร์ดูอะขึ้น 200 ก็จริง แต่ว่าจอคุณที่แสดงผลออกมามันแค่ 60 เฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นะครับ เกมจะ lag ไม่ lag เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือพูดถึงเรื่องในส่วนของตัว จอก่อน เพราะฉะนั้น อย่างจอผมเนี่ย 165 เฮิร์ตซ์ผมพอใจกับที่ frame rate ไม่เกิน 165 เฮิร์ตซ์แล้วก็ไม่ต่ำกว่าสักประมาณสัก 120 ขึ้นมานะ 120 ถึง 165 เนี่ย หรือถ้ามากกว่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย จอเราประมวลผลแค่ 165 ต่อให้คุณเห็นเป็น 200 มันก็ไม่ได้ว่ามันจะลื่นเหมือน ในระดับสายตาเราที่เป็น 200 มันก็จะเห็นแค่ 165 นั่นเองนะครับ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย เปิดโปรแกรมตัว NVIDIA App นะครับNVIDIA GeForce Experience เนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วนะ ตัวนั้นเป็นตัวเก่าจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆ มันตัวใหม่มันจะดีกว่านะครับ แล้วก็ทาง NVIDIA ก็ ขยับมาพัฒนาตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หมายว่าอาจจะเริ่มทิ้งตัว GeForce ไปแล้วนะครับ อาจจะมาใช้ตัวนี้แทน นะครับ ก็เปิดมานะครับ ไปที่กราฟิกนะ ในส่วนของการตั้งค่าเกมตรงนี้เดี๋ยวไปดูที่ตัวเกมแล้วกันนะตรงนี้ยังไม่ต้องปรับที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปปรับที่ตัวเกมเลยจะได้เห็นชัด แต่ให้เพื่อนไปที่ global setting นะครับ ตรงนี้พยายามเซตให้คล้ายๆผมแล้วกันนะครับ ใครที่การ์ดจอต่ำกว่า RTX Series 3 ลงไปนะครับ บางฟังก์ชันจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยตัว global เนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นตรงนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนของตัวCUDA เนี่ยให้เลือกเป็นในส่วนของ การ์ดจอเราเองโอเค มันก็มีตัวเดียวแล้วเพราะว่าใส่การ์ดจอตัวเดียวนะครับ Vector Image Scale ตรงนี้ไม่ต้องเปิดปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับปิดไปเลยนะครับ จากนั้น Low Latency Mode ตรงนี้สำคัญให้พยายามปรับเป็น Ultra นะครับ เดิมอาจจะเป็น On หรือ Off ไว้ให้ปรับเป็น Ultra มันจะช่วยเรื่องความเสถียรนะครับเป็นโหมดความเสถียรนะครับแล้วก็ Max Frame Rate ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ เพราะว่าเราต้องการ Frame Rate สูงสุดอยู่แล้วนะครับ สำคัญตัวนี้ Monitor Technology G-Sync นะครับ ใครที่เป็นจอ FreeSync FreeSync Premium หรือ G-Sync เนี่ย อันนี้พูดถึงเรื่องจอก่อนนะครับจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นจอยี่ห้อ NVIDIA นะอย่างผมใช้ MSI นะครับ มี FreeSync Premium ตรงนี้ก็สามารถเปิด G-Sync ได้ เพราะฉะนั้น ใครที่รองรับตรงนี้ก็พยายามเปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ถามว่ามันจะลดในส่วนของตัว FPS ลงไหมนิดเดียว ผมลองเปรียบเทียบดูแล้ว ระหว่างปิดกับเปิดนิดเดียว แต่ไอความต่างนิดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ มุมมองของเกมเนี่ย โดยเฉพาะเกม FPS หรือเกมที่ต้องใช้การดูไวๆเนี่ย ภาพมันจะไม่ขาด นะครับ เหมือนประมาณว่า เราเห็นอะไรก็ตามที่เห็นด้วยหางตาหรือเห็นแค่มุมกล้องนิดเดียวอ่ะ มันจะเหมือนสะดุดตาเฮ้ยเหมือนมีอะไรสักอย่างตรงนี้ มันจะมีความรู้สึกนั้น แต่ถ้าไม่ได้เปิดตรงนี้เนี่ย ภาพมันขาดพอภาพขาดปุ๊บเนี่ย มันแสดงผลไม่ทันใช่ไหม คุณอาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่แบบเหมือนเห็นแค่แวบๆอะไรเงี้ยนะ เห็นแวบๆอาจจะมองไม่เห็น แต่คนที่เปิด G-Sync จะเห็นนะครับ โอเค ตรงนี้ จากนั้นนะครับ Power Management ตรงนี้แนะนำใครที่สเปคต่ำนะครับ ตรงนี้ผมจะเน้นกับ เครื่องที่สเปคต่ำแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ให้เลือก prefer maximum performance ก็คือไปในทางในส่วนของเลือกในส่วนของคุณภาพ ของ performance นะครับ ไม่ใช่คุณภาพวิดีโอหรือเกมนะ เป็นคุณภาพของความเสถียรของเครื่องนะครับให้ทำงานสูงที่สุด นะครับShader Cache Size ผมปรับไปที่ 10 จิกนะครับ มันจะเป็นเหมือนพวกเกมประมาณว่าเวลาเราโหลด map โหลดอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลาเราโหลด map หรือเราสมมติเราโดดร่มลงไป PUBG เนี่ย มันจะช่วยในส่วนของการจดจำ map ต่างๆ ว่าเฮ้ย map ตรงเนี้ยมันจะมี โครงสร้างอะไรประมาณไหน มันก็จะโหลดภาพขึ้นมาก่อน นะครับ ตรงนี้เคยเห็นสังเกตไหมเวลาเราโดดร่มแล้วเฮ้ยทำไมมันเหมือนมองไม่เห็นอะไรพื้นข้างล่างไม่รู้ปืนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีผลกับตรงนี้ด้วย และเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของการตั้งค่าในตัวเกมด้วย อันนั้นเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับVertical Sync หรือ V-Sync ก็ปิดไปไม่ต้องเปิดตัวเนี้ยกิน FPS เยอะกว่า G-Sync นะ เพราะตรงนี้มันเป็นฮาร์ดแวร์ แต่ตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย FPS คุณ drop แน่นอน นะครับ แล้วก็Virtual Reality ตรงนี้ผมก็เป็น off ไปนะครับ โอเค จากนั้นมาในส่วนของ System นะครับ เรื่องของจอ อันนี้มาพูดถึงเรื่องของจอก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเพื่อนๆก็ต้องไปดูด้วยว่าจอเพื่อนๆเนี่ยรองรับสูงสุดกี่เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ใช่ว่าจอ 60 เฮิร์ตซ์ จะบอกว่าเฮ้ยทำไม เล่นแล้วมัน lag ๆมันไม่ได้ lag หรอกครับ จอคุณแสดงผลแค่นั้นแค่ 60 นะ เพราะฉะนั้นคุณซื้อจอมาเลยแล้ว160 165 เฮิร์ตซ์เนี่ย standard เนี่ย นะครับ 165 เฮิร์ตซ์เหมือนผมนี่ก็ได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ 165 เฮิร์ตซ์อย่างของผมเป็น 2K ใช่ไหมก็จะอยู่ราวๆประมาณ6,000 ถึง 8,000 บวกลบโดยประมาณ แต่ถ้าเป็น 1080 หรือ Full HD เนี่ย ราคา 6 ถึง 7,000 เนี่ยอาจจะไปถึง 240 เฮิร์ตซ์ได้เลยนะครับ แต่ถ้า 165 เฮิร์ตซ์เหมือนกันกับผมเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆประมาณ 3,000 ต้นๆ 4,000 ไปปลายๆนิดๆหน่อยๆนะครับอยู่ที่ยี่ห้อนะครับ ตรงนี้โอเค ก็ทำการเปิดตรงนี้เปิดไปแล้วเนาะ G-Sync นะครับ จากนั้นตรงนี้ครับ ให้เลือกขนาดหน้าจอเท่ากับจอที่คุณรองรับ นะครับ ตรงนี้อย่างของผม 2K ก็เลือกเป็น 2K นะครับ เดิมทีเนี่ยเราเสียบสายมาเนี่ยมันก็จะเลือกอัตโนมัติแหละ นะครับมันจะ detect เองอัตโนมัติ แล้วก็ refresh rate ตรงนี้ ซื้อมาใหม่เนี่ยบางทีมันอยู่แค่ 60 หรือ 120 นะคุณดูตรงนี้ดีนะ อย่าลืมมาปรับให้มันเป็นสูงสุด ถ้าใคร 240 ก็ปรับให้มันสูงสุดไป นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นการปรับจอนะครับ จากนั้นเรื่องวิดีโอถ้าเกิดใครอยากให้ภาพคมชัดเนี่ยนะครับให้เลือกในส่วนของตรงนี้ Video Super Resolution หรือ VSR ปรับเป็น on นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตระกูลต่ำRTX ต่ำกว่าซีรีส์3จะปรับตรงนี้ได้ไหมผมไม่ชัวร์นะ ต้องไปลองดูนะครับ แต่ส่วน GTX เหมือนกันก็อาจจะ ไม่ได้นะ ถ้าได้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ performance นะ performance เนี่ย ต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งว่าการ์ดจอเนี่ยเฟรมจะเหวี่ยงเฟรมจะ drop เกมจะ lag เนี่ย การ์ดจอมีผล ด้วยไหมมีผลนะ ถ้าการ์ดจอคุณร้อนเกินไป เพราะนั้นผมเลยมาแนะนำในส่วนของ performance limit ปรับให้พอดีอย่าปรับต่ำมาก อย่าปรับสูงสุดนะครับ สูงสุดมันอาจจะอยู่ที่ 90 หรือ 100 ใช่ไหมนะผมปรับมาที่ 83 พอสำหรับ power จ่ายไฟแค่ 83%พอ จากนั้น temperature เนี่ยก็คือความร้อนเนี่ยเดิมทีอาจจะปรับไปอาจจะอยู่ที่ 80 กว่าหรืออะไรก็ดีนะเพื่อนๆลองดูของเพื่อนดูนะครับ ผมปรับมาที่ 74 พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนของตัวการ์ดจอเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ย70 ถึง 77 78 ประมาณนี้ไม่ถึง 80 เอาง่ายๆมันจะวิ่งอยู่ราวๆนี้นะพอล็อกเอาไว้แล้วนะครับ ถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การ์ดจอทำงานหนักและเฟรมก็จะเหวี่ยง นะครับ ตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันนะ มีผลนะครับ โอเคสำหรับตัว NVIDIA ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่ ตัวเกมแล้วกันนะครับ ตัวเกมอันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับสาย มอนิเตอร์นะครับสาย Display Port สาย HDMI ตรงนี้เนี่ยนะครับเดิมทีผมก็ไม่รู้หรอก ผมมาลองดูนะปรากฏว่าเฮ้ยมันมีผล นะมันมีผลยังไง ผมซื้อจอมาใช่ไหมนะครับแล้วมันจะมีสาย Display Port แถมมาเนี่ย ก็เสียบไปกับ การ์ดจอเราก็เข้าคอมนี่แหละ นะก็จอผมก็165เฮิร์ตซ์แต่เวลาเล่นเกมมันก็ขึ้น65 165นะแต่ตัวจอเนี่ย ไปเทียบดูกับของคนอื่นที่เขาเล่นนะ อย่างพวกในที่ดูเขานะที่ดูเขาเล่นดู เหมือนมันเขาลื่นๆอ่ะเหมือนมันลื่นกว่าแต่เฟรมผมไม่ได้หลุดไม่ได้ drop นะเฟรมมันก็ประมาณ150 160เนี่ยแต่ทำไมมันดูเหมือนมัน หนืดๆหรือว่าแบบมันแปลกๆนิดนึงผมก็เลย ลองไปดู คุณภาพของสายปรากฏว่าโอ้โหใช่เลยครับ คุณภาพของสายมันวิ่งแค่120เฮิร์ตซ์เอง นะคุณภาพสายผมเนี่ยวิ่ง100ที่แถมมานะวิ่งแค่120เฮิร์ตซ์เองที่ 2K นะครับผมก็เลยไปซื้อ Display Port มาใหม่สายใหม่ นะครับก็ไปดูสเปคนะครับสเปคที่ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆดูนะเป็น Display Port ที่รองรับ 8K 60 Hz หรือ 4K 240 Hz นะครับ Display Port 1.4 นะครับประมาณนี้นะครับหรือ 1.2 ก็ได้นะครับไม่ต่างบวกลบกันมากนะครับก็เลยตรงนี้ก็เลยแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมว่าสาย Display Port หรือ HDMI เนี่ยมีผลนะเพราะฉะนั้นไปดูด้วยว่ามันรองรับสูงสุดเท่าไหร่ไอสายของเราเนี่ยนะครับมันมีเกรดนะครับ คอมคุณแรงจอคุณเฮิร์ตสูงก็จริงแต่สายคุณสายแบบคุณภาพต่ำก็ ทำให้ภาพหรือว่าวิดีโอที่ออกมาเนี่ยความ smooth เนี่ยลดลงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองไปเปลี่ยนดูถ้าเกิดใครรู้สึกแปลกๆแบบผมนะไปเปลี่ยนแบบที่ผมบอกดูนะครับเดี๋ยวผมแปะรายละเอียดตัวสเปคของสายไว้ข้างล่างใต้คลิปลองไปซื้อประมาณแบบนี้ดูแล้วลองเปลี่ยน ความรู้สึกคุณเปลี่ยนแน่นอนผมบอกเลยนะครับโอเค ก็ก่อนไปดูการตั้งค่าในตัวเกมก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง ton89Y2K นะก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกมนะครับการปรับตั้งค่า PC คอมพิวเตอร์ของเรา ให้แรงขึ้น ด้วยนะครับแล้วก็มีไฮไลท์เกมด้วยนะตรงนี้ก็ฝากไปดูขำๆมันนะครับตรงนี้นะครับการปรับตั้งค่าต่างๆเปรียบเทียบต่างๆโอเคครับเพื่อนๆก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปโหมดฝึกแล้วกันฝึกฝนแล้วกันจะได้ setting แล้วก็ลอง ดู FPS กันแต่สังเกตว่า FPS ที่โชว์ที่หน้าล็อบบี้ผมปรับไว้แค่ถ้ามันวิ่งแค่60ผมปรับไว้ที่60นะตรงนี้นะ setting นะครับไปที่60เท่านั้นเอง นะครับเดิมที่ก็อาจจะปรับไม่จำกัดก็ได้แต่ว่าการปรับไม่จำกัดการ์ดจอคุณจะทำงานเต็มที่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอยู่หน้าล็อบบี้ไม่เห็นจำเป็นต้องให้มันทำงานหนักเลยครับถูกไหม ก็ให้มันทำงานเฉพาะตอนที่อยู่ในตัวเกมนะครับเดี๋ยวไปดูตั้งค่าของผมก่อนละกันนะครับตั้งค่านะครับ setting ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับภาษาไทยให้สำหรับเพื่อนที่ใช้ภาษาไทยก่อน โอเคนะครับโหมดแสดงผลเต็มหน้าจอนะครับความละเอียด 2304 1440 เอ๊ะทำไมไม่เป็น 2560 1440 หรือ 1920 1080 เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันจะมีคลิปก่อนหน้านะครับเดี๋ยวผมแปะใต้คลิปนี่แหละเพื่อนๆไปดูได้วิธีการปรับ PUBG ยังไงให้ยิงง่ายภาพมันยืดนะครับแล้วตัวละครเนี่ยตัวศัตรูมันจะยืดออกข้างนิดนึงนะครับเรียกได้ว่ามีผลละอะส่วนตัวผมเองอะนะมีผลแหละในการยิง นะครับ มันทำให้คุณยิงแล้วก็เล็งเป้าได้ง่ายง่ายขึ้นนะตรงนี้ก็มีผลไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ก่อนหน้าได้นะครับโอเคตรงนี้ แล้วก็นะครับFPS ในเกมตัวนี้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับความสว่างผมก็ปรับสูงสุดนะครับตรงนี้นะครับโอเคทีนี้ไปตัวที่ขั้นสูงนะขั้นสูงอัตราแสดงผลผมปรับแค่100พอนะครับการ render อะนะครับถ้าการ์ดจอใครแรงก็เลื่อนสุดเลยก็ได้แต่อย่างที่บอกวันนี้ผมจะมากับ สำหรับท่านที่สเปคต่ำ นะครับและอยากเล่นเกมแล้วให้ FPS มันลื่นนะครับปรับที่100ครับนะ100ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ภาพมันจะแตกมากนะครับไม่ work นะเคยลองปรับแล้วนะครับแล้วก็ FOV ของกล้องตรงนี้นะครับก็ปรับเลยนะครับตรงนี้ไม่มีผลกับ FPS นะปรับไปเลยนะครับเป็นความกว้างของหน้าจอคือเดี๋ยวผมไปให้ดูในตัวเกมอีกทีตอนปรับภาพตรงนี้นะครับแล้วก็กราฟิกโดยรวมผมปรับต่ำทั้งหมด นะครับปรับต่ำทั้งหมดยกเว้นลักษณะผิว ตรงนี้ลักษณะผิวเนี่ยปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อให้มันเห็น ความชัดของพื้นนะไม่ว่าจะเป็นพวก ของต่างๆที่อยู่กับพื้นนะครับจะเห็นชัดแล้วก็ระยะการมองเห็นตรงนี้ผมปรับเป็น ultra ถามว่าทำไมต้องปรับเป็น ultra จะมีผลกับอะไรครับจะมีผลกับ 1 คุณล่อนล่มคุณจะเห็น พื้นข้างล่าง ถ้าคุณปรับ low นะ ระหว่างคุณปรับ low กับปรับ ultra เนี่ย คนที่ปรับ ultra จะเห็นพื้นข้างล่าง ระยะสูงกว่านึกออกปะแต่คนที่อยู่ คนที่ปรับ very low หรือต่ำเนี่ย นะครับหรือไม่ใช่ ultra เนี่ย จะเห็นช้ากว่ามันจะมีผลกับอะไรเวลาคุณโดดร่มลงไปบนดาดฟ้าบนหลังคาหรือบนอะไรก็ดีหรือบนพื้นอะ คุณจะรู้ว่าเฮ้ย ไอ้ปืนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมั่งมีปืนไหมนะครับเพราะนั้นอ่ะ hot drop อ่ะมันจะมีผลกับ hot drop hot drop ก็คือคนโดดเยอะๆเช่น School โพชิงกิหรือ อะไรก็ตามที่เป็นดาดฟ้านะครับ boot camp อะไรอย่างเงี้ยคุณโดดดาดฟ้าอย่างเงี้ยถ้าคุณปรับ ultra นะผมบอกเลยคุณเห็นปืนเลยสังเกตไหมศัตรูโดดลงไปทำไมเข้าถึงโดดลงไปแล้วเขาจับปืนได้เลยนี่แหละเขาปรับ ultra นะถ้าคุณปรับต่ำปุ๊บเนี่ย ก็นะครับอาจจะเสี่ยงเรื่องการเห็นปืนช้าโดดลงไปปุ๊บอ้าวปืนอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนปรับสูงสุดเขาจะเห็นเขาจะแบบมองระยะจากข้างบนลงมาก็จะล่อนล่มไปถูกว่าไปลงตรงไหนให้มันลงตรงปืนพอดีแล้วก็จับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะสังเกตว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมจับปืนไว นะครับแฮกหรือเปล่าจริงๆไม่ได้แฮกนะครับมันเป็นการมองเห็นมากกว่านะครับแล้วก็ความคมชัดก็เปิดใช้งานไปตรงนี้ VSync ปิดนะครับภาพสั่นไหวปิดนะครับตรงนี้แล้วก็ DirectX นะครับถ้าใครซีรีส์3ขึ้นไปนะครับ RTX ซีรีส์3ขึ้นไปผมแนะนำที่ DirectX 11 ปรับปรุงผมลองมา 3 อันแล้วทั้งแบบ 10แบบ11 11 ปรับปรุงแล้วก็12 11เนี่ยรู้สึกว่าให้ FPS ที่ค่อนข้างนิ่งนะครับนิ่งนะนิ่งกับสูงคนละอย่างนะครับสูงแต่เหวี่ยงไม่เอาดีกว่าเอาแบบนิ่งๆเนี่ยลื่นๆนะครับตรงนี้ ทีนี้ ไปดูภาษาอังกฤษนะครับก็เผื่อไว้เผื่อใครที่ตั้งภาษาอังกฤษด้วยนะครับตรงนี้ จะได้เห็นตรงกันนะ Full Screen นะครับFPS ในเกม Unlimit นะครับแล้วก็ไปที่ Advanced ก็เป็น Very Low นะครับ Ultra ที่ Texture นะครับ Texture นะครับแล้วก็ View Distance เป็น Ultra ที่เหลือก็คล้ายๆกันปรับเหมือนกันเลยค่าเหมือนกันนะครับ Render Scale 100 นะครับตรงนี้นะครับปรับตรงนี้ของผมสำหรับผมเนี่ยก็คือถือว่าได้เฟรมที่ค่อนข้างดี นะครับแต่ใคร อยากจะคิดว่ามันยังไม่พอ ให้แนะนำคุณปรับ Texture Very Low ได้แต่ View Distance นะผมแนะนำครับให้คงไว้ Ultra หรือไม่ก็ High ครับเพราะว่ามีผลจริงๆเวลาเราโดดร่มนะครับมีผลจริงๆตรงนี้ นะครับโอเค ก็เดี๋ยว ไป ลองโหมด ผมขออนุญาตปิดเสียง ในตัวเกมแล้วกันนะครับเผื่อมีเสียงยิงแล้วมันดังเกินไปนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นเฟรมไหม อันนี้คือค่าที่ผมตั้งนะตั้งไว้นะประมาณโอ้ไป200แต่อย่างที่บอกครับจอผม165นะคุณเห็น200หรือเห็น180ไอ้สายตาที่คุณเห็นนะครับที่วิ่งอยู่เนี่ยมันอยู่แค่165นะอย่าไปเข้าใจว่า ไอ้ตัวมอนิเตอร์ขึ้น200แล้วเฮ้ย ได้เห็น200ความ ลื่นไหลเป็น200ไม่ใช่นะครับ FPS 200ไม่ใช่นะครับตามไอ้ตัวมอนิเตอร์เรา นะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าที่ผมปรับแนะนำเพื่อนๆตอนเปิดเกมมาเดี๋ยวผมลองปรับสูงสุดนะเดี๋ยวดูนะ คุณจะเห็นว่ามัน <laughs> เห็นไหมครับเหลือ100เดียว นี่ปรับสูงสุดนะ นี่ยังไม่รวมกับลงเมืองหรือโดดร่มหรือแบบมีคนเยอะๆนะครับยังไม่รวมนะตรงนี้นะ นั่นหมายถึงว่าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆไม่ได้มีคนไม่ได้มีอะไรวิ่งไม่ได้มีวัตถุเคลื่อนไหวคุณดูดิวัตถุมันนิ่ง นะครับ หรือถ้าคุณวิ่งเข้าไปเนี่ยในเนี้ย เยอะๆเนี่ยในซอกในซอยมันก็อาจจะมีผลต่อการ drop นะครับดูโหมด FPP นะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับออกมาข้างนอกก็จะโล่งหน่อยหรือมองขึ้นฟ้าคุณดูมองขึ้นฟ้าก็ไป150เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะท้องฟ้ามันนิ่งไงมันไม่มีอะไรขยับมันไม่ต้องประมวลผลเยอะนะหรือลงพื้นอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยเห็นของเยอะๆอย่างเงี้ยหรือว่าขยับเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะ frame มันก็จะอยู่ประมาณ100นะประมาณ100แต่ถ้าของเพื่อนๆสเปคต่ำหรือว่าไม่ได้สูงมากหรือไม่ได้เหมือนผมเนี่ยมันก็อาจจะต่ำกว่านี้ถ้าเกิดปรับสูงสุดเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอก เป็น custom very low ทั้งหมดปรับ texture ultra view distance ultra เท่านั้นเองโอเคปุ๊บ save ขึ้นมาแล้ว170 180แล้วก็ในส่วนของตัว NVIDIA ที่ผมแนะนำก่อนเข้าเกมอันนั้นก็มีผลนะครับมีผลเหมือนกันนะครับมีผลในการ แสดง FPS เหมือนกันนะครับมีผลมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูความลื่นนะมาลื่นปะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครท่านใดที่สเปคต่ำกว่าผมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงหรอก200หรือ190หรือ180อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณราวๆสัก140 50น่าจะพอได้นะผมว่านะพยายามปรับเหมือนผมนะแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ให้ เพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกครับเอาไอ้ตัว texture เนี่ย ลงมา very low ก็ได้นะครับแต่ว่า view distance ก็ยังคงแนะนำให้เปิด สูงสุดอยู่ นะเพื่อความเวลาเราโดดลงมาจะได้ เห็นตัว เห็นของ พวกปืนต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นก่อนคนอื่นนะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว FPP FOV นะความกว้างของโหมด FPP ดูนะอันนี้ผมปรับที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้สูงสุดนะ103เดี๋ยวผมดูลองปรับ90คุณดูดีๆนะคุณดูความเปลี่ยนแปลงนะ ปึ๊บมันจะเหมือนซูมเข้ามาเห็นปะ นะครับเดี๋ยวดูหางตาตรงนี้หางฝั่งซ้ายมือนะ มันจะไม่เห็น นี่นะสีดำนะ มันจะไม่เห็นตรงนี้นะ นี่นะเดี๋ยวดูนะ พอดีเลยนะทีนี้ผมจะปรับ ไอตัว FOV FPP เนี่ยมีผลนะครับกับการเล่นเกมในระดับในส่วนของการเล่นโหมด FPP เห็นไหมครับ ดูดิเพิ่มเข้ามาเยอะเลย เห็นไหม เห็นไหมครับเพิ่มเข้ามาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามาเยอะเลยเดิมทีไม่เห็น เห็นไหมครับตรงนี้ก็มีผลเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีผลกับ FPS นะไอตัวตั้งค่าเมื่อกี้นะครับก็ปรับให้แนะนำให้ประมาณนั่นแหละปรับสูงสุดเลย นะครับไม่มีผลนะครับ โอเคก็ในตัวเกมก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ก็ FPS ก็อยู่ในที่ระดับพอใจ นะครับแต่ถ้ามีทุนก็ทยอยอัปเกรดการ์ดจอ CPU นะครับ CPU ไม่แรงแต่การ์ดจอแรงมีผลกับ FPS ด้วยนะเพราะว่าการ์ดจอคุณไหวแต่ CPU ไม่ไหวจะสังเกตว่า CPU คุณเนี่ยจะทำงานเกือบ 100% แต่การ์ดจอทำงานนิดเดียวนั่นแหละครับเขาเรียกว่า คอขวด CPU เพราะนั้นอัพ CPU ให้มันใกล้เคียงกับตัวการ์ดจอ นะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์มีเนื้อหาอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมครับฝากติดตามกันด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ